สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง รีวิวเรียวๆนะ วันนี้ผม มาเยี่ยมชมที่ร้าน CSC นะผม เห็นของทางร้าน มี Y36 5G ผมก็เลย ขออนุญาต นะครับ มาดู ตัวเครื่อง แกะกล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย อยากรู้ว่า 5G เป็นยังไง ว้าว crystal green นะครับทุกคน อันนี้มันแบบแกะกล่องนะ แบบอยากให้ดูว่ามันต่างกับตัวนู้นไหม ดูเลนส์หลัก มันมี2กล้องเหมือนเดิมแล้วก็มีแฟลชเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือตัวสี มันจะเป็นแบบเขียวเขียวเหมือนกันแต่ไม่มีลายนะเขียวแบบจอหลังมันจอกระจก แล้วเล่นแสงดูดิครับวิบวับวิบวับโอ้โห สวยงาม สวยงามจริง ดู มี ลูก ลำโพง Type C ตัดเสียงรบกวนแล้วก็หูฟัง 3.5 มีให้เหมือนเดิม ด้านบนที่ใส่ซิมแล้วก็ตัดเสียง รบกวนนะครับ จอยังเป็นจอแบบ เหมือนเดิมนะเจาะดูโหแต่เครื่องบางมากนะทุกคน แบตเตอรี่ 5,000 CPU Dimensity 6020 ซึ่ง ผมไปดูในสเปคของ Dimensity นะ มันสามารถทำ refresh rate 90 Hz ถึง 120 Hz ได้ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่า vivo เขาจะใช้เป็นยังไงนะ อันนี้ก็แกะเครื่องสดๆให้ดูเลย นะ ในตัวกล่อง มีเคส ใส่แถมให้มีอะไรอีกอ่ะ ใบรับประกันอ๋อ หัวชาร์จ สายชาร์จเป็น USB Type C เข็มจิ้มซิม มีเท่านี้นะ หัวชาร์จ 44 วัตต์ครับทุกคน ยังเหมือนเดิมกับตัว 4G นะ แต่นี้เป็น 5G แต่ผมชอบมากเลยนะ สีมันสวยอะสีเขียวอะ เราดูดิ โอ้ เงาสวยงามมาก มันวิบวับอ่ะโหวิบวับวิบวับเล่นแสงแบบ สวยเครื่อง บางสแกนนิ้วด้านข้าง สวยจริงๆ แต่ การันตีได้เลยว่า <laughs> เอามือไปจับด้านหลัง เป็นลายนิ้วมือแน่นอน เพราะฉะนั้นวิธีแก้ดีที่สุดใส่เคส สวยมาก เอาไว้รอพรีวิวอีกแบบเปิดตัวเครื่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ